Office syndrome ทุกอาชีพมีสิทธิ์ที่จะเป็นกันได้ทุกคน smartphone syndrome โรคที่จะเกิดได้กับคนในยุคนี้ แล้วคุณสังเกตไหมว่าลูกหลานมีอาการนี้ไหม เริ่มหลังค่อม แขนชา สายตาพร่า นิ้วล็อก แล้วคุณจะมีวิธีที่จะช่วยแก้อาการเหล่านี้ให้กับเขาได้อย่างไร การนวดแก้อาการเหล่านี้ได้ ดีกว่ากินยา โอกาสดีมาถึงแล้ว โรงเรียนนวดวัดโพธิ์และเชตวัน ที่สอนนวดให้กับคนไทยและชาวต่างชาติ มากว่า 60 ปี จนยูเนสโกรับรอง ได้เปิดอบรม workshop Online ในวันที่ 23 มกราคมนี้ เวลาบ่ายโมงตรง คุณจะรู้สาเหตุวิธีการแก้อาการเหล่านี้ ด้วยการนวด การใช้สมุนไพร และการรำฤๅษีดัดตน โดยอาจารย์และผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์กว่า 30 ปี พร้อมรับสิทธิพิเศษในการเรียนรู้ และการต่อยอดกับทางโรงเรียนในครั้งต่อไป สมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้ทาง inbox FanPage Facebook รับจำนวนจำกัดนะครับ แล้วเจอกันในกิจกรรม workshop 23 มกราคมนี้นะครับ